สวัสดีกับช่องโมเมครับสวัสดีทุกๆท่านสวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับสวัสดีครับ เมจ๋า เมจ๋าสวัสดีค่ะแล้ว เม เมจ๋า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะครับ บรรยากาศเมื่อคืนฝนตกหนักมากครับเมื่อคืน บรรยากาศรอบๆนะครับโอ้โห ตกหนักมากครับเมื่อคืนนะครับ โอ้ ตกแบบ ตกแบบไม่มีพิษไม่มีภัยครับเพราะว่าตกแบบธรรมชาติมากครับเทเอาเทเอา ตกแบบไม่มีพายุตกแบบไม่มีฟ้าร้อง อืม นี่จ๋า สวัสดีตอนเช้านะสวัสดีค่ะ สวยๆครับ อ่าสวยๆ อืม อ่ะเดี๋ยวจะให้กินกล้วยเมจ๋า อืม เอาแค่สีให้หมดก่อนไหม ยังไง เห็นไหม เออเยี่ยมมาก โอ้ปลาอินน่าจะดีใจแล้วนี่ไหน เอาอีกเนาะ ฮะ กล้วยกับมันพอกินเลย ฮะ กินเลยไม่กินเนอะ กินเลยครับมากินกล้วยก่อน เออ เออ เยอะเป็นกระเป๋า นี่ เองกล้วยเลยไหม ยังไป ยังไปเล่นตัวอีก ฮัลโหล ฮัลโหล จ้าง เรารีบ รีบไปดูตาไทยนี่ว่าจะจะทำได้ไหมไทย เดี๋ยว ถอยถอยถอยเมย์ ปะถอย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆโอ้สวัสดีตอนเช้านะสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะครับ อาหารเช้าน้องโมเมนะครับ ลูกมันใหญ่เดี๋ยวจะผ่าให้ อ่ะกินนี่ก่อน ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆครับสำหรับผลไม้นะครับต่างๆนานานะครับขอบพระคุณนะครับ อืม อืมอร่อยไหม อร่อยกินให้หมดครับอร่อยทานให้หมด แคนตาลูปไว้หลังตบท้ายแคนตาลูป <laughs> สวัสดีนะครับ เออ นี่สวัสดีตอนเช้าสวัสดีครับ เดี๋ยวแคนตาลูปไว้หลังครับ ลูกใหญ่ด้วยเดี๋ยวจะผ่าให้ครับแคนตาลูปโอ้โห นี่ แพงด้วยนะเมย์ กิโลละอะไรนะกิโลละสี่สิบ สิบกิโลสี่ร้อย <laughs> โอ้โห โอ้โหดูท่ากิน ดูท่ากินของเธอ อือหือ ก็วันนี้ควานเขียวตั้งใจว่าจะไปปลูกหญ้านะครับ ตั้งใจว่าจะปลูกหญ้าไม่รู้ว่ารถไถจะไถได้หรือจะยกล่องไหมนะครับ กลัวฝนตกเมื่อคืนแล้วกลัวรถทำงานให้ได้ ไอ้ไถไม่ได้ครับ นี่ครับ จะไปปลูกหญ้านะครับ เออ ยังเหลืออีกสองเที่ยวสามเที่ยวครับหญ้าครับ ที่ตัดเป็นกองเป็นกองไว้ อืม คือเขาดูน้ำแล้วเขาเปื่อยพร้อมที่จะเกิดนะครับนี่ครับ รากเขาจะลองเริ่มออกครับ เพราะว่าควานเขียวรดน้ำไว้ใช่ไหมครับรากระวัง นี่พร้อมที่จะเกิดแล้วอยากเกิดแล้วหญ้านี่เพิ่นว่า รดน้ำไว้ครับนะฮะ หญ้าพร้อมที่จะเกิดแล้ว ก็ตัดตั้งแต่วัน วันศุกร์ครับ ตัดกองไว้แต่วันศุกร์ พันหญ้านะครับ โอ้น่าจะอร่อยนะมี ครับขอบคุณนะครับเยี่ยมมากนะครับบัวบานก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ช่วงนี้ช่วงเลือดอ่อนนะครับถ้า ไม่ใจแข็งเรื่องอาหารการกินจะอันตรายครับช่วงนี้ ต้องให้เขาหายดีก่อนได้สักประมาณ สี่ห้าวันครับไม่ใช่สองสามวันครับสี่ห้าวันขึ้นเลยครับถึงจะ ให้เขากินตามใจได้ครับ เพราะช้างถ่ายท้องเป็นช่วง รอยต่อครับช่วงเขาหายแล้ว ถ้าให้กินแบบ ตามใจครับจะจะเป็นอีกครับจะไหลอีก อืมอันนี้คือประสบการณ์ควานเขียวครับก็เล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าควานเขียวเคยเลี้ยงช้างอยู่พัทยาครับ ถ่ายท้องทีนี้เห็นเขาถ่าย สามสี่วันไม่หายครับก็พอเขาหายดีแล้ว ควานเขียวก็ใจอ่อนครับใจอ่อนคือเห็นเขากินเขาทานก็ให้เขากินเต็มที่ครับ ไป ให้กินเต็มที่ โอ้ย ไปไปมาครับเป็นอีกครับไหลต่อเลยครับทีนี้ยาวเป็นสองอาทิตย์สามอาทิตย์ยิ่งแต่ลงตัวครับช้างถ่ายท้องบ่อยเอ้ยถ่ายท้องนานถ้าไม่ถ้าไม่หายจะทำให้ลงตัวเร็วนะครับโทรมเร็วครับ เพราะว่าเขาท้องเสีย เรียกว่าเรื้อรังครับถ่ายท้องเรื้อรัง ประสบการณ์ควานเขียวก็เลี้ยงมายี่สิบกว่าปีครับช้างครับมีหลายรูปแบบครับเรื่อง ไอ้หลายเรื่องหลายๆอย่างครับก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ก็จะคล้ายๆกันครับจะเหมือนกันไหมครับจะคล้ายๆกันนะครับ เอฟ ซี จะคล้ายๆกันอาหารการกินก็คือหมายความว่าเวลาเขาถ่ายท้องท้องเสียแล้วขึ้นอยู่ว่าเราจะให้ ควบคุมในการกินแบบไหนครับ ท้องเสียจะคล้ายๆกันครับไม่แตกต่างกันนะครับท้องเสีย บางเชือกก็แข็งขาขาแข็ง อ่ะ ครับเดี๋ยวป้อนน้องเมย์ แคนตาลูปก่อนครับลูกใหญ่ๆเลย อืม อืมอันนี้ก่อน เออ สวยไหมสวยมากเลย แคนตาลูป สั่งไม่ได้ก็ต้องไปหาที่ตลาดเองไง โอ้ ลูกใหญ่ๆอ่ะ ของแสบของแสบนู้นแหละนี่ ขอบพระคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจดีขอบพระคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจบุญครับสำหรับแคนตาลูปนะครับ ก็นานแล้วครับสาม อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ <laughs> กำลังได้ ได้เพราะไปหาเองครับ สั่งเขาไม่ได้ อืม อือหือ ไม่มีขอกินหน่อยสิอร่อยไหม ทำไมมันแพงจังเลยลูกใหญ่ๆฮะ ลองดูหน่อยนี่ ไม่ต้องปอกเปลือกไหมหนู อืม หวานดีไหม อือหือ อืม ไม่น่าโมเมชอบอร่อยครับ ชอบกินไม่ได้เยอะหรอกเขาเนอะ อย่างมากก็ <laughs> อ่ะ อาปากก้มลงต่ำๆ ก้มลงต่ำๆจะป้อน ต่ำๆกว่านี้ ต่ำๆอ่ะอ่ำ อืม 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 เอา เออแซ่บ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  แซ่บบ่แม่ อืม อืม อ้ำอืม อ้ำ อ้ำมาเร็วๆสุดท้ายแล้ว อ้ำ อ่า โอ้หมดแล้ว หมดแล้วครับหมดแล้ว เดี๋ยวไว้กินอีก เป็นอาหารเสริมนะไม่ใช่อาหารหลักเม อาหารหลักคือหญ้า อันนี้ผลไม้คืออาหารเสริมเราต้อง นี่ครับการควบคุมในการกินด้วยครับเราต้องรู้ด้วยครับ เมย์กินแล้วยังไงครับมารยาทคนไทยเมย์จ๋า เมย์จ๋า มารยาทคนไทยกินแล้วทำไงครับ ฮะ กินแล้วทำไง หืมกินแล้วทำไงครับ <coughs> อ่ามา มาครับโอเคเยี่ยมอ่ะอีก อีกถุงหนึ่งเมย์ ยังไม่หมดครับ โอ้ นี่ โอเคนะครับขอบพระคุณนะครับ เป็นอาหารเสริมของเธอนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆท่านครับที่กดไลค์ให้นะครับขอบพระคุณนะครับ โอเคนะครับควานเขียวก็จะขออนุญาตจบคลิปนะครับเพราะว่าควานเขียวก็จะไปปลูกหญ้าต่อนะครับไปปลูกหญ้านะครับวันนี้ เมจ๋ามาขอบคุณแล้ว เฮ้ยหันหน้ามาหันหน้ามาครับ หันหน้ามาขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยครับ เมจ๋า เมจ๋าขอบคุณแล้วขอบคุณแล้วขอบคุณอีกค่ะ เม ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกค่ะ อาริคาโตคัมซามิตา ซิเซียนี จูนี่เคยเลอ จูนี่เคยเลอไหนทำยังไงจูนี่เคยเลอ ยิ้มหวานจูนี่เฉียนตัวตัวยิ้มหวานกุ้งสีฟ้าฉาย สุโกเซโย คำซามิตาขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบพระคุณมากๆครับทุกๆท่านทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับสวัสดีครับ